สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ได้เมตตาให้สหภาพพระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย แอฟริกา พร้อมด้วยชมรมพุทธศาสตร์สากล และสมาคมพุทธมหานิกายอินโดนีเซีย ได้นำเด็กๆที่เข้าร่วมสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ในระดับชั้นต่างๆ มารับโล่รางวัล ซึ่งปีนี้มีผู้ร่วมสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ประเทศอินโดนีเซีย International Moral and Ethics Contest หรือ IMEC กว่า 5,801 คน จาก 130 สถาบันทั่วประเทศอินโดนีเซีย โดยได้ศึกษาจากหนังสือมงคลชีวิต 38 ประการภาคภาษาต่างประเทศ ซึ่งการจัดสอบเป็น 6 ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย มหาวิทยาลัย ครูอาจารย์ และประชาชนทั่วไป ซึ่งทีมงานและเด็กๆได้กราบขอบพระคุณในความเมตตาของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ที่ได้มอบประกาศนียบัตร พร้อมลายเซ็นในใบประกาศนียบัตร เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนชาวพุทธในประเทศอินโดนีเซีย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาความรู้คู่ศีลธรรม เป็นชาวพุทธที่ดีและเป็นคนดีที่โลกต้องการ